สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลาย ๆ เด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
จังได้จังค่อย
อุ้ยพี่น้องพี่น้องเบ็ดมาเบิ่งจักเบ็ดผู้ใด เห็นอันนี้มันมันมันม่วนไว้นี่อยู่ในหน้านี่พี่น้อง
ม่วนเขาโว้ย
ม่วนเขาไว้ก็เห็นแต่ปากมันโผล่ขึ้น
นี่ตีละเขาใส่ ใส่เบ็ดกับจังสีตีละ โอ้กบกบกบมันสิหลุด
อุ้ย
โอ้ยได้ออกแล้วพูดนะ
นั่นพี่น้อง
เจ้ายังบ่ทันหูอยู่
ปลาดุก อันหน้าธรรมศาสตร์ไอ้นี่มันปลาดุกเลี้ยง
ไปหาบักอีเบ็ดอยู่ไสแน่
บ่ฮู้แล้ว
เบ็ดผู้ใดล่ะเบ็ดบักกอบบ่
อุ้ย มันม่วนอัน หญ้าไว้ว่าแต่อิหยังพี่น้อง
โอ้ยหญ้าเน่า หญ้าเน่าบ่มันเน่าบ่นี่ฮะ
อุ้ยมันม่วนหญ้าไว้ว่าแต่อิหยังพี่น้องพู้น
เจ้าน่ะเขาว่าก็เว้าที่เว้าเล่นที่คือนอนยิ้มอยู่
พู้น โตบักใหญ่หนึ่งปลา
มันเหม็นเน่าหญ้าเน่าบ่นี่
หาอีกพี่น้องหาอีก นั่นพี่น้องมะเงาะสุกเต็มต้นเลยพี่น้อง พู้น อุ้ยพี่น้องมะเงาะสุกเต็มต้นเลยพี่น้องพู้น แต่ว่ามันสิหวานบ่บาด อุ้ยพี่น้องมะเงาะ อุ้ยบักเงาะเต็มต้นอีหลีตัวนี้ พู้น พี่น้องเอ้ยมีแต่บักเงาะพู้น โอ้ยมันสิส้มหรือมันสิหวานล่ะนี่ อ่ะพี่น้องบัดนี้สิพามาสับหน่อไม้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สับหน่อไม้กินแลงก่อนพี่น้อง อันเดหน่อไม้คือบ่เอา
ได้สองหยอดนั่นละก็นั่นละสองหยอด
ได้สองยอดนั่นล่ะพี่น้อง
สองหยอดกับพี่ หลายมันก็บ่แซ่บมันแกงหน่อย มันจะค่อยอร่อย
สับเลยคุณแม่สับเลย สับหน่อไม้พี่น้องสับหน่อไม้ มาหาหน่อไม้หน่อไม้ สองหน่อ มันหมดแล้วไงมันก็เลยเหลือสอง มันเบิดแล้วมันบ่ปงบุ
พอถึงแล้วกันเนี่ย
แล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
พอละซ้ำนี่ละแกงซ้ำนี่ละแกงหลัง
ว่าล่ะพี่น้องซ้ำพอแซ่บๆฟังนั่นเดี๋ยวบ่ออกบ่อัน
ซ้ำนี่ก็ได้หลายเติบ
อันพี่น้องน้ำท่วมป่ายาง ฝนตกแห้ง